สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มารีวิวนะครับ การทดสอบเจ้าตัว Toyota Yaris Cross คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่กำลังได้รับความนิยมในตลาด Segment B SUV นะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Yaris Cross คันนี้นะครับ รุ่นที่ได้นำมาทดสอบก็จะเป็นรุ่น Premium Luxury นะครับ ราคาที่ 899,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับของเจ้าตัว Yaris Cross คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสเปคคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED นะครับ มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอกด้านหน้าเป็นแบบ LED นะครับ ในรุ่นของ Premium Luxury นะครับ มาพร้อมกับระบบ Follow Me Home นะครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบ LED นะครับ เช่นกัน ขนาดแม็กที่ให้มาก็เป็น 215 55 ขอบ 18 นะครับ มาพร้อมกับเบรกหน้าหลังเป็นแบบดิสกล้องมอง 360 องศาหรือรอบทิศทางนะครับ หลังคาเป็นแบบ Panoramic Roof ครับ แบบ Fixed Type ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันมาพร้อมกับม่านไฟฟ้านะครับ กระจกก็จะเป็นแบบ 2 ช่องนะครับตัวนี้ ภายในเป็นแบบทูโทนนะครับ ดำฟ้านะครับ ตัดด้วย เส้นด้าย ฟ้าเข้ม เครื่องเสียงที่ให้มาก็เป็นแบบ Pioneer ด้านหลังมีช่องแอร์ด้วยนะ สำหรับ Toyota Yaris Cross คันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริด 4 สูบนะครับ โดยเครื่องยนต์นะครับ มีขนาด 1.5 ลิตร Dual VVTi ให้กำลังสูงสุดของเครื่องยนต์ถึง 91 แรงม้านะครับ แรงบิด 121 นิวตันเมตรนะครับ ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุดถึง 80 แรงม้า แรงบิด อยู่ที่ 141 นิวตันเมตรนะครับ ทำงานร่วมกันแล้วจะได้พละกำลังสูงถึง 111 แรงม้านะครับ ส่งผ่าน ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT นะครับ โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งเป็นการอ้างอิงจากตาม Eco Sticker นะครับ โดยสามารถรองรับน้ำมันถึง E20 ได้นะครับ Toyota Yaris Cross นะครับ รถที่จะนำมาทดสอบนะครับ น้ำมันเต็มถังนะครับ ระยะทางที่ขึ้นมาก็อยู่ที่ประมาณ 529 โลนะครับ บวกลบ เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของการเติมมาแล้ว แล้วก็วิ่งมาจอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า 1 ถังนะครับ ของ Yaris Cross การขับขี่ใช้งานในเมืองนอกเมืองนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า คร่าวๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้เน้นในเรื่องของการขับขี่ประหยัดน้ำมัน แต่ว่า เป็นการขับขี่แบบใช้งานจริงเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างที่เคยได้รีวิวไปนะครับ ใน Yaris Cross คันนี้ มีระบบ PM 2.5 นะครับ ในการกรองฝุ่นและยิ่งช่วงนี้นะครับ อากาศนี่บอกได้เลยว่า ฝุ่นเยอะมากนะครับ ใน Yaris Cross ก็สามารถทำได้นะครับ เวลาที่เราไปจอดตรงไหนตามที่ฝุ่นดูฝุ่นมันเยอะๆหนาแน่นนะครับ เราก็สามารถกดปุ่มนี้เลย นะครับ ขึ้นมารถมาปุ๊บ เขาก็จะมีการกรองฝุ่น PM 2.5 ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ค่ามันยังเป็นสีเขียวอยู่ก็ยังโอเคดีอยู่ครับ แต่เมื่อไหร่ที่มันเริ่ม เขียวอ่อนเหลืองมาแดงแปลว่า ตัวกรองนะครับ มันเริ่มตันแล้วนะครับ ก็ต้อง เข้าสู่บริการเปลี่ยนนะครับ มาดูเอานะครับว่าถ้ากรองแล้วมันยังเหลืองแดงนะครับ ก็เข้าสู่บริการ เพื่อเปลี่ยนกรองอากาศ ตัวกรอง PM 2.5 นี้นะครับ
ตอนนี้เราก็ขับขี่ออกนอกเมืองนะครับ กับเจ้ายาริสครอสคันนี้ ก็ถือว่าเครื่องยนต์ 1.5 นะครับ ผสมผสานกับมอเตอร์เนี่ย ก็ถือว่า ให้การขับขี่ที่ดีนะครับ ในการขับขี่ในช่วงของอัตราเร่งแซงต่างๆนะครับ แต่ว่าในความรู้สึกส่วนตัวก็คือในช่วงของการขับขี่ในเมืองผมว่าอัตราเร่งจะดีกว่าหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงอัตราเร่งช่วงของความเร็วประมาณสัก 80 ขึ้นมาแล้ว ก็ถือว่า ไม่ได้แรงหวือหวามากนะครับ แต่ก็ถือว่าเวลาที่ช่วงของ การแซงอะไรต่างๆ ก็ยังมีพละกำลังอยู่ แต่ในช่วงต้นๆเนี่ย ช่วงความเร็วในเมืองว่าอัตราเร่งดีเลย
มาดูปุ่ม Drive Mode กันนะครับก็มี 3 โหมดการขับขี่ด้วยกันนะครับ ก็ Eco Normal แล้วก็ Power นะครับเดี๋ยวดูครับกดปุ่ม Drive นะครับ อันนี้เป็น Power นะครับ เพิ่มในเรื่องของพละกำลังการตอบสนองที่ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเคถ้ากดหนึ่งที่มันก็จะกลับมาเป็นที่ normal นะครับ แต่ถ้าอยากเข้าสู่ Eco Mode นะครับ ก็สามารถกดค้างนะครับ มันก็จะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับ สังเกตไฟจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้า กดค้างปุ๊บ โอเคตรงนี้จะเป็น power ครับ เพื่อปลด Eco Mode ออกนะครับ เป็นโหมด power นี่ก็จะเป็น normal ธรรมดาปกติเลย
ในส่วนของระบบช่วงล่างเองนะครับ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ข้างหลังเป็น Torsion Beam ก็ถือว่า ในช่วงความเร็วต่ำผมว่าโอเคนะครับ แต่พอเริ่มใช้ความเร็วขึ้นมาเนี่ยผมว่ารู้สึกว่ามันมีความกระด้างนะครับ น่าจะต้องมีการปรับให้มีความนุ่มนวลกว่านี้นะครับ เวลาที่เจอถนนขรุขระหรือ เส้นทางที่กำลังซ่อมแซมต่างๆเนี่ยผมว่ามันช่วงล่างมันยัง แข็งๆนะครับ ในส่วนของ น้ำหนักพวงมาลัยผมว่า ให้ความรู้สึกหนักไปหน่อยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการขับขี่ในเมืองต่างๆนะครับในช่วงที่ ไปรับรถมานะครับ รู้สึกเลยว่าน้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยหนักกว่าปกตินะครับ แต่ เรื่องความแม่นยำอะไรต่างๆถือว่าดีนะครับ ช่วงของการทำความเร็วนะครับก็ถือว่า น้ำหนักมันก็พอช่วยได้ครับแต่ว่าพอขับขี่ในช่วงความเร็วต่ำในเมืองหรือขับขี่เข้าห้างครับเพื่อจอดรถเนี่ยผมว่าน้ำหนัก มันหนักไปหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องมีการปรับตรงนี้นะครับ
ใน Toyota Yaris Cross คันนี้นะครับ ระบบความปลอดภัย ทั้งหลายมาแบบครบครันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตานะครับ Blind Spot นะครับ ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลัง RCTA นะครับ เวลาที่เราจำลองเหมือนเราจอด หน้าเข้าไปในปั๊มแล้วถอยหลังออกมาเนี่ย ก็ถ้ามีรถข้างหลังมาก็จะมีเตือนนะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ พร้อม ระบบเสริมแรงเบรก BA นะครับ แล้วก็ระบบช่วยกระจายแรงเบรก EBD มา ให้อยู่แล้วนะครับ ระบบความปลอดภัยก่อนการชนนะครับ PCS นะครับ เตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับ Lane Departure นะครับ ระบบช่วยเหลือออกตัวทางลาดชันนะครับ ก็มีนะครับ ระบบ ป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบ ควบคุมการทรงตัวอะไรต่างๆ ระบบแจ้งเตือนลมยางก็ถือว่าให้มาแบบครบครันเลยนะครับในคันนี้ ซึ่งระบบ ช่วยเตือนต่างๆนะครับ ก็อยู่ใน ระบบของ Toyota Safety Sense นะครับ หน้าจอสามารถปรับเปลี่ยนได้ 4 แบบด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นแบบที่ 3 นะครับ อันนี้เดี๋ยวดูแบบที่ 4 กัน นี่ครับแบบที่ 4 นะครับ แบบที่ 1 แบบที่ 2 นะครับ แต่ส่วนตัวชอบแบบที่ 3 คือแบบนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับข้อมูลก็ถือว่าเป็นการทดสอบแบบ คร่าวๆเป็นการใช้งานแบบจริงนะครับ อัตราเร่งอะไรต่างๆ ทั้งการขับขี่ในเมืองนอกเมืองนะครับ ก็ถือว่าโอเคกำลังดีนะครับ ในเมืองก็อยู่ consumption ที่ขึ้นมาหน้าจอประมาณ 19-20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ออกนอกเมืองก็อยู่ประมาณ 21-22 นะครับ ความเร็วคงที่เนี่ยผมถือว่าโอเคเลยสำหรับรถเจ้าตัว Yaris Cross คันนี้แม้ว่าตัวถังจะมี ขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับ segment เดียวกันเนี่ยกับเพื่อนๆเนี่ยผมว่าคันนี้ ใหญ่ไม่น้อยหน้าเลยนะ ลองเอาไป เทียบดูกันได้เลยนะครับ แต่ก็อาจจะมี 4 จุดนะครับที่ผมอยากแนะนำให้ Toyota มีการปรับนะครับในเรื่องของเล็กๆน้อยๆในตัว Minor Change นะครับ ก็อย่างเช่น ที่วางเท้าพักเท้าไม่มีมาให้นะครับ ก็อยากให้มีนะครับ จะได้สบายๆในการเดินทางนะครับ แล้วก็ช่วงล่างปรับให้มีความนุ่มนวลนะครับ มากกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็รวมไปถึงน้ำหนักพวงมาลัยเบาได้ก็ดีนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดก็คือ กล้องมองหลังนะครับ ผมว่าไม่ชัดเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งช่วงกลางคืนเนี่ยไม่ชัดเลย เห็นเป็นลางๆนะครับ ก็อยากให้มีการปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับ Toyota Yaris Cross คันนี้นะครับ ก็วางขายด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ รุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่น Smart นะครับ ราคา 789 แสนบาทนะครับ แล้วก็รุ่นพรีเมียมนะครับ ราคา 849 นะครับ แล้วก็รุ่นตัวท็อปตัวนี้ครับ ตัวนี้เลยก็คือราคารุ่น Premium Luxury ราคา 899,000 บาทนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อ ดูรถได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศเลยนะครับ
กับระยะทางที่เหลือ 13 โล 526 วิ่งไปแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจการทดสอบนะครับ ก็เอารถมาส่งที่ Toyota Alive นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ ที่ให้นำรถ Toyota Yaris Cross มาทดสอบในครั้งนี้นะครับ ก็เบ็ดเสร็จรวมระยะทางประมาณที่ทดสอบไปนะครับ 700 ประมาณ 710 โลได้ครับ พอดีกดตอนที่รับรถมาลืมกดจุดศูนย์นะครับ ก็วิ่งไปนิดหน่อยแล้วก็ค่อยกดนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันไปอีก 500 ก็ได้มาครึ่งถัง ตอนนี้ก็ลงมาขีดหนึ่งแล้วนะครับ